เออดูดวงให้หน่อย
ณวันนั้นปรากฏว่า <laughs> คุณบอกว่าปีนี้น้ำจะเยอะเห็นน้ำเยอะไปหมดฉันเถียงกลับในรายการเอาหลักวิทยาศาสตร์นะอย่าไสยศาสตร์นะมันเป็นไปได้ยากมากเลยเ
ค่ะ อืม อืม ค่ะ
อืม
พราะว่าหลังเดือนกันยาปุ๊บมันจะเป็นฝนทิ้งช่วง
อืม อืม
แล้วเราก็จะไม่มีน้ำกันเ
ค่ะ
อืม
พราะเราจะเข้าสู่ปรากฏการณ์เอลนีโญ
อืม
อืม
แม้กระทั่งโลกเราก็กำลังจะบอกว่า
อืม
กรกฎาคมสิงหาคมเนี่ยโลกร้อนที่สุดในรอบแปดสิบปี
อืม เหรอ
ครับ
ค่ะ อืม
ปีเนี่ยนะ
อ๋อ ก็ดูสิบางทีเขาบอกว่าคนเราที่เป็นซึมเศร้า
อืม
อืม
คนเราที่เป็นอ่ะมันก็เกิดมาจากโลกร้อนแหละ
อ่า
ใช่
ปรากฏว่าทำไมคุณเห็นว่ามันน้ำจะเยอะจนถึงเมื่อไหร่
ก็มันจะถึงประมาณพฤศจิกา ประมาณกลางเดือน แล้วเดี๋ยวก็ดีขึ้นค่ะ
อืม
พฤศจิกากลาง
ใช่
แล้วจะแห้ง
ใช่ค่ะ
เดือนดีขึ้น
แล้งไหม
ถามว่าแห้งไหม เดี๋ยวต้นปีหน้าก็แห้งอีก <chuckles>
ครับแต่น้ำก็คือ
ต้นปีแห้ง
ใช่ ต้นปีหน้าก็แห้งอีกค่ะ คือมันเหมือนเก็บ เก็บไม่อยู่ เก็บไม่ดีอะค่ะ
ช่วงพฤศจิกาจะหมดไปแล้วน้ำรุนแรงไหมครับ
ใช่
หมายถึงว่า
ก็ ณ ช่วงนี้ค่อนข้างแรงค่ะ ต้อง ต้องระวัง ต้องเก็บของกันพอสมควรเลย แล้วก็มีเรื่องของเขื่อนที่ ที่อันตราย อยากให้ระวังอีก
มันจะแตกเหรอ
ใช่
เขื่อน
มันเหมือนเขื่อน หรือมันเป็นที่เก็บน้ำ อะไรแบบเนี้ยค่ะ ที่มันเป็น เป็นปูนกั้นแล้วน้ำมัน
แถวไหนพอจะบอกได้ไหมครับ
เก็บไม่
เผื่อจะได้ระวัง
เอ่
ระบุไหม
อ
ภาคไหนจังหวัดไหน
ระบุได้ไหม
น่าจะเกือบ ๆ อีสาน
อืม
ใช่
อืม
คือ
ค่ะ
ถ้าตอนนี้เขา
น่าจะเป็นที่ทดน้ำ
เขาบอกโคราชแล้งถูกต้องไหม
ใช่
ครับ
อืม
ทางโคราชแล้งเออหลายๆจังหวัดแล้ง
อืมทางภาค
ครับ
อืม
อีสาน
ภาคภาคอีสาน
อีสานบาง แต่นี่คือ
อีสานตอนอีสานตอนใต้แล้ง
บางส่วน
อืม
เออ
ใช่แต่ตอนบนเนี่ย
แต่อีสานตอนบนน้ำเยอะ
ใช่
อืม
ใช่
เนื่องจากปรากฏการณ์เนี่ยตอนนี้ยังไงน้ำก็เยอะนะโดยเฉพาะน้ำโขง
อืม
ค่ะ
เนื่องจากประเทศจีนไม่เคยน้ำท่วมมาสูงสุดในรอบร้อยกว่าปี
อืม
อืม
โอ้โฮ
อ๋อ ปีนี้น้ำแสดง
ปีนี้
มีน้ำ
ว่ามา
แหละ
เยอะ
ไทยก็น่าจะเยอะ
น้ำมา
ใช่ค่ะใช่
เหรอ
เพราะเขาต้องผันน้ำมาทางแม่น้ำโขง
อ่ะแล้วอย่างนี้ประเทศเพื่อนบ้านเราโดนด้วยไหมประเทศเพื่อนบ้านขอบขอบเราโดนไหม
ก็ด้วยค่ะแล้วฝนด้วย ก็ โดนแต่ไม่เยอะ
ไม่เท่าบ้านเรา
ใช่ค่ะ
ประเทศไทยเยอะ
บ้านเราดูเยอะ
วันนี้เอาง่ายๆ
อืม
เราพูดเรื่องน้ำไปแล้ว
ค่ะ
วันนี้ต้องยอมรับอย่างนะเดือนตุลาคมเนี่ยเปิด
อืม
อืม
เดือนมาปุ๊บเรื่องร้อนๆนี่กันเลย
ใช่
ตำรวจก็ร้อน
ใช่
เออ
หรือแม้กระทั่งเอาง่ายๆเด็กเออเด็กอายุสิบสี่
อืม อา
เด็กอายุสิบสี่
ที่พารากอน ไม่อยากจะเชื่อเห็นว่าคุณบอกเดือนตุลาเป็นเดือนที่แรงมาก
ค่ะ ใช่ค่ะ
ยังไงเท่าที่คุณถ้าสมมติคุณ
ก็คือ
คุณสื่อสารได้มันเป็นยังไง
อืม คือหนูพูดมาตั้งแต่ ตั้งแต่แรกแล้ว ตั้งแต่ตอนบวชแล้วว่า ปีเนี้ยมันคือกระต่ายไฟ
เออ
อ่า มันไม่ใช่แบบง่าย ๆ คือมันจะมีแต่เรื่องของไฟ มีแต่เรื่องของการยิง มีควัน มีอะไรปะทุ
อืม
แล้วก็มีแต่เรื่องของการที่แบบว่าประชาชนน่ะจะมีเรื่องที่ให้เครียด ให้ ให้ตกใจอยู่พอสมควร แต่ว่าในเดือนตุลาเนี้ยที่เหลืออยู่เนี่ยค่ะ ก็ต้องไหว้พระราหูให้ดี เพราะว่ามันเกี่ยวผลกับเรื่องน้ำ
ครับ
และเรื่องของการใช้ชีวิตค่อนข้างเยอะ
อืม
โดยเฉพาะเรื่องของการทำมาหากิน
อืม
ใช่ค่ะ
หมายถึงคนทุกคนในประเทศไทยเลยเหรอไม่จำเป็นว่าต้องเป็นราศีไหนดวงไหนคนไหนอย่างเงี้ยเหรอ
ไม่ค่ะ เกือบทุกคนเลยที่โดนกระทบ เพราะว่าทั้งดวงเมืองทั้งดวงประเทศ
อ่า
แล้วก็ เอ่อ พระราหูเข้ามาในรอบของปีนี้เนี่ย เรื่องของการจัดการจะมีปัญหา
ครับ อืม
อ่า
แล้วก็เรื่องของคนมีสีก็จะมีปัญหาเยอะ แล้วก็เดี๋ยวก็จะเจอเรื่องของคนใส่ฟอร์มสีส้ม
อืม
ก็จะมา แรงร้อนๆอีกให้เครียด
อะไรนะ
ฟอร์มสีส้ม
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 พระ
พระไง
พระไง
อ๋อพระ
พระพระหรือนักการเมือง
อืม พระอืม
พระ
ใช่
พระ
ทำไมนะเรื่องของพระเป็นไง
จะมาแรงอีก
ก็จะเฉาๆมาแรงอีก
เพราะเงียบไปนานแล้ว
ก็เอาจริงพระไม่เคยเงียบฮะ
ให้แบบ
อ๋อไม่เคย
ก็มีมา
แต่
เดี๋ยวเดี๋ยว
ตลอด
ที่ว่าจะนำเสนอ
พฤศจิกาหนักกว่าเดิมค่ะ
อ๋อเหรอ
พระเป็นข่าวดัง
ใช่ สนุกเลยค่ะ
โอ้โฮสนุกเลยเกี่ยวกับพระเนาะ
จะเป็นข่าวดัง
ใช่ค่ะ
เออ ๆ
ถามจริงเวลาเห็นเห็นเนี่ยเห็นจากอะไรเห็นตอนไหนคืออย่างที่เห็นว่าดำถามแจ็คถามด้า
อืม เออ
เห็นเป็นภาพ
ถามอย่างเงี้ยเออเห็นตอนไหนแล้วถึงรู้สึกว่าแบบอืมมันจะเป็นแบบนั้น
ค่ะ อืม ก็คือเวลาก่อนขึ้นก็จะต้องไหว้บอกท่านอยู่แล้วว่าแบบว่ามายังไงก็คือต้อง ต้องให้เห็นเร็วหน่อย แล้วก็ ก็ให้ตอบได้อะไรเงี้ย
คือที่ตะกี้ที่นั่งนิ่งๆ
ใช่ค่ะ ที่นั่งนิ่งๆนั่นแหละ
เหมือนที่บอกท่านยม ท่านยมบอกใช่ไหมครับ?
ใช่ค่ะใช่
ดวงมดดำจะมีผัวไหม
ก่อนเพิ่งเอาเรื่องนี้ก่อนเอาตัวเองเรื่องเขาบอกว่าราหูย้ายครั้งใหญ่ครั้งเนี้ย
ครับ
ค่ะ
มันจะมีเอฟเฟกต์ผลกระทบกับหลายๆอย่าง
เออ
ใช่ ต้องไหว้ให้ดี ถ้าไหว้ดีท่านเมตตาเนี่ย คนที่ชอบมูเนี่ยก็จะยิ่งมูได้มากกว่าเดิม
เหรอ เคล็ดลับล่ะ
เออ <chuckles> เคล็ดลับเนี่ย วันที่สิบเจ็ด วันที่สิบเจ็ดเนาะ
จบ
ก็สิบเจ็ดเนี่ยคือวันที่ราหูย้าย
ใช่ สิบโมงครึ่ง
ครับพี่
สิบเจ็ดสิบโมงครึ่ง
ซึ่งครั้งเนี้ยราหูย้ายไม่ธรรมดาฮะมีจันทรุปราคากับสุริยุปราคา
ใช่
สิบเจ็ด เนี่ยเหรอครับพี่
ใช่
มีสุริยุปราคาด้วย
อืม ใช่
เขาก็ถึงบอกว่าคนที่เกี่ยวกับทุกราศีเอฟเฟกต์หมด
โดนหมด ใช่ค่ะ แต่ว่ายิ่งไหว้ยิ่งดีอะค่ะ
ครับพี่
เออ
แล้วก็ยิ่งมูทาง ทางฮินดูเนี่ยจะยิ่งดีมาก และยิ่งประกอบกับการสวดมนต์โดยเฉพาะบทยอดพระกันกับบทกรณียเมตสูตร
เออ
อืม
คนที่มูอยู่แล้วชอบสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่แล้วทุกอย่างจะขึ้นแบบเหมือนถูกยกพานขึ้นเหนือกว่าคนอื่นๆใช่
อาๆ
สาธุ
อืม
เห็นก็บอกว่าอ่ะท่านยมที่คุณบอกคอยบอกคุณเนี่ยก็คือท่านยมท่านยมเนี่ย
อืม จ้ะ
เอาเอาแบบเตือนภัยแน่นอนคุณเห็นว่าอะไรที่เป็นปูนๆที่กั้นน้ำอยู่
ค่ะ
มันจะแตก
อืม
มันจะแตกมันจะร้าวค่ะ
ภายในเดือน
ก็น่าจะประมาณไม่เกินวันที่ยี่สิบตุลาเนี่ยแหละค่ะ ใช่
โอ้
อีกสิ่งหนึ่งซึ่งฉันก็ไม่รู้มันจะเกิดขึ้นได้ยังไงนะ
อืม
อืม
ภูเขาไฟ
ฮะ
เพราะประเทศไทยเราไม่ได้ยินคำว่าภูเขาไฟกันมานานแล้ว
ค่ะ
ไปเกิดที่ไหนอันนี้ในประเทศหรือว่า
มันจะเป็นภูเขาไฟที่มันไม่ได้
ที่ไหนคะ
active มานานนะคะ แต่มันจะมีรอยเลื่อนหรือมีรอยแยกเกิดขึ้น อันนี้ก็คือต้องระวัง แต่น่าจะเป็นแถบ
จังหวัดอะไร
เป็น
นอกประเทศ
ที่เห็นก็คือเทือกเขาเก่าแล้วเป็น เป็นเหมือนที่เคยเป็นน้ำ แล้วก็น้ำลดมาก่อน น่าจะเป็นทางอีสานทาง ทางเหนือทางขอบประเทศไทยทางฝั่งเนี้ยค่ะ
ประเทศไทยเหรอ ทาง
อืม
ใช่
อีสาน
ใช่ฝั่งเหนือฝั่งนี้
ช่วงช่วงเดือนไหนนะครับ?
จริงๆมันจะมีเรื่องของการแคร็กแล้วก็การขยับรอยร้าวเนี่ย
รอยเลื่อนอืม
หนักๆเลยคือเดือนพฤศจิกา แต่ขอให้ไม่มีอะไรใช่ค่ะใช่
ปีนี้ ปีนี้
ขอให้ไม่มีอะไรเกิดขึ้น ขอแค่นี้ เพราะว่าถ้าการขยับตัวครั้งนี้เนี่ยค่ะ มัน มันจะกระทบระยะยาว
อืม
ซึ่งระยะยาวเนี่ยมันหมายความว่าปีหน้าคนยังไม่รู้สึก แต่อีกสองปีกับอีกปีนึงเนี่ยก็คือปีที่สามเนี่ย เอฟเฟกต์ตัวนั้นเนี่ยมันจะย้อนกลับมาทำลายในเรื่องของน้ำทั้งแผ่นดินการแตกแยกหลายๆอย่าง
อืม
เห็นก็บอกมีการเตือนภัยแผ่นดินไหวด้วยตึกถล่มด้วย
อืม เอ่อ หนูเคยพูดตอนไหนเนี่ย <chuckles>
เขาบอกว่าท่านยมเคยบอกว่าเตือนแผ่นดินไหว
ค่ะ เตือนแผ่นดินไหวค่ะ เคยเตือนแต่ว่าไม่น่าจะเป็นเตือนในประเทศไทย
อ๋อต่างจากประเทศ
นะคะใช่น่าจะเตือนต่างประเทศ
ต่างประเทศ
ฮะ
ใช่ค่ะ
แถวแดนปลาดิบเหรอ
อืม ใช่
เอ่อวันไหนผมไป
ก็นี่
โอ้โอ้ไปเร็ววันไหนเอาพูดดีๆพูดดีๆเดี๋ยว
วันนี้ เขาก็ประกาศสึนามิอยู่แล้วถ้าพูดเอาจริง
อ๋อไม่เป็นไรครับ
เออ
บินวันไหน
เดี๋ยวเราจะไปวันไหนเนี่ย
บินสิบสี่ครับ
วันเดียวกันเลย
<chuckles>
เอาเราไปวันเดียวกันเห
แต่ไม่
ไม่วันนี้วันนี้เขาประกาศอยู่แล้วว่าอาจจะมีสึนา
รอ
อืม
มิแต่ที่
อ๋อ
เหรอ
เมืองไหนแค่นั้นแหละ
อืม
แล้วไปได้ไหมเนี่ย
ค่ะ
ไปได
ไป้ได้ไปเถอะ
เธอมึงก็อย่าไปยืนเล่นอยู่ตรงทะเลสิอีบ้า
โอเค
เออเอามองหน้าอย่างนี้แปลว่า
เออ
เออ
อะไรเอาเอามองหน้าอย่างนี้
เออ
มองหน้าอย่างนี้แปลว่าอะไรเดี๋ยวมองหน้าอย่างนี้น่ากลัวนะ
เอาไว้ โหลดโหลดแอป โหลดแอป โหลดแอปเอาไว้เตือนภัย
ไม่แต่แกมองหน้าอย่างนี้น่ากลัวนะ
เออ
ว้าว ไม่มีอะไรพี่หนิง <chuckles> ไม่ต้องตกใจ
เอางี้สถานการณ์การเมือง
อืม
อืม
ตอนนี้เราได้นายกแล้ว
ค่ะ
แล้วเราได้รัฐบาลผสม
อืม
เขาบอกคุณพลาดในการทำนายนายกไปแล้วหนึ่งครั้ง
อ่า ค่ะ
ถูกต้องไหม
ใช่ค่ะ
คุณพลาดในการทำนายนายกไปแล้วหนึ่งครั้ง
ค่ะ อืม
ปรากฏว่าหลังจากวันนี้ดีกว่าเงินดิจิตอลหนึ่งหมื่นบาท
อืม
ถ้าคุณเป็นหมอดูจะสำเร็จไหม
มาไม่ครบอะค่ะ แล้วก็ปัญหาเยอะมาก ปัญหาเยอะแบบเหนื่อยสุดๆอะ ก็เตรียมตัว
อืม
เตรียมตัวแก้ข่าวกันให้ได้แล้วกัน
หมายถึงว่าคุณคิดว่าไม่ได้ไม่ได้ครบทุกคน
ไม่ครบค่ะ
ก็ไม่ครบอยู่แล้วเพราะเด็กถ้าสมมติตามหลักนะ
ไม่ครบตามจำนวนที่เขาบอกไว้อะ
คนที่อายุสิบ อ๋อไม่ใช่เด็กอายุสิบหกแล้ว
ไม่ใช่ค่ะ
อ๋อ
อืม
ไม่ใช่
แล้วมันจะทำให้ประเทศไทยเศรษฐกิจดีขึ้นไหม
เอ่อ แค่เป็นกระจุก
อืม
แค่เป็นกลุ่มที่เขาวางเอาไว้ว่ากลุ่มนี้เงินมันสะพัดแค่กลุ่มนี้มันไม่ได้กระจายมาถึงชาวบ้านที่ตาสีตาสาที่ทั่วไปที่เรารออยู่อะความเจริญเนี่ยมันไม่ถึงตรงนั้น มันอยู่แค่กลุ่มที่แบบเออกลุ่มนี้นะ
อืม
กลุ่มนี้นะที่เขาวางล็อกเอาไว้ กลุ่มที่ร่วมร่วมโครงการเท่านั้นต้องใช้คำนี้
อืม
อืม
คำถามคือว่าหลังจากนี้ปุ๊บทุกคนที่ถามก่อนจะไปมูอ่ะ
อืม
เวทีกูบอกกูปล่อยปลาแทบเป็นแทบตายแล้วจนกูไม่มีปลากินแล้วเนี่ยก็มีเงินเท่าไหร่เอาไปปล่อยปลาหมดนึกออกปะล่ะมึงหยุดปล่อยก็เถอะปลาหรือวันนึงไปนั่งซื้อโลงศพหมดไอ้อ้าวแล้วกูตายกูซื้อเอาเงินที่ไหนซื้อโลงศพ
เดี๋ยวกูซื้อให้เดี๋ยวกู
ไม่ใช่หมายถึงว่าวันนี้คือคนเป็นอย่างนี้
<laughs>
อืม
ไม่ใช่วันจะเงินจะมูยังไม่มีเลย
อืม
อืม
อา
เศรษฐกิจมันไม่ได้จะดีหลังจากนี้เศรษฐกิจมันจะฟื้นไหม
คือพอมันเกิด มันเกิดเหตุที่พารากอนปุ๊บเนี่ย มันทำให้ทุกอย่างมันน่ากลัวขึ้นกว่าเดิม แล้วสิ่งที่หนูบอกอยู่แล้วเนี่ย คือต่างชาติเข้ามาคนไทยเนี่ยควรจะดีใจ แต่กลายเป็นเครียดขึ้น
ครับ
เพราะว่าเราไม่รู้ว่าเราจะหากินยังไง เขาหากินกันเอง ไม่ได้มาพึ่งพวกเรา เพราะฉะนั้นเนี่ยถามว่าเศรษฐกิจหลังจากนี้สำหรับคนไทยขอเป็นคนไทยนะ ไม่ใช่ประเทศไทยนะ
อืม
คนไทยเนี่ยถ้าคนไหนไม่ได้ภาษา คนไหนไม่ปรับตัวยาก
อืม
ยากมากๆแต่ว่าถ้าเศรษฐกิจโดยรวมดูแล้วดีขึ้นเยอะ
อืม อ่ะ
ดีขึ้นเยอะ
ใช่
อืม
รัฐบาลชุดที่ไปรอดไหม
กี่ปีกี่ปี
รอด
กี่ปีครบเออ
กี่ปี กี่ปีคะ
หนูไม่รู้อ่ะ แต่หนูรู้ว่ามีช่วงหนึ่งอ่ะ ก็ต้องคุยประนีประนอมกันให้ดีแล้วเดี๋ยวก็ได้อยู่ต่ออีก
ทะเลาะกันไหมจะทะเลาะกันไหม
ดูแล้วก็เหมือนกับไม่ได้มีเหตุอะไรให้ทะเลาะนะ
อ่ะหลังจากนี้ปุ๊บคุณลองดูซิว่าคุณอยากจะพูดอะไรที่แบบว่ามันน่าจะเกิดขึ้นไตรมาสสุดท้ายตุลาพฤศจิกา
อืม เนาะ
อืม
ธันวา
กระต่ายไฟ
อืม
เออ ก็จริงๆใกล้ปีใหม่แล้วไม่ค่อยอยากพูดอะไรไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่อยากให้ทุกคนดูดีใช่ค่ะ
เขาดูหมอกันก่อนปีใหม่ ค่ะเชิญค่ะ
ก็คือก่อนปีใหม่เนี่ยค่ะ เอ่อ เรื่องของพระพุทธเจ้ากับเทพจะมาช่วยมนุษย์มากกว่าเดิมนะคะแล้วก็
จะมาช่วยยังไงคะ
จะมาช่วยสำหรับคนที่ทำบุญสะสมเอาไว้ แล้วก็คนที่ขอท่านแบบถูกวิธีนะคะ จะรอดจากสิ่งที่มันกำลังจะเกิดอย่างเช่นไฟ ไฟไหม้ในสถานที่คนเยอะๆ แล้วก็การเกิดเหตุในบริเวณที่เป็นแหล่งรวมคนแหล่งชุมนุม แล้วก็มีการแตกตื่นกระจัดกระจายกันอีก ยังเห็นภาพแบบนี้แต่ขอให้มันเบาลง
อืม
ขอพูดคำนี้ว่าขอให้มันเบาลงในช่วงพฤศจิกานะคะ แล้วก็ช่วงธันวานะคะ ในช่วงธันวาเนี้ย เอ่อ เรื่องของโรคระบาดนะคะ จะกลับเข้ามาแล้วทำให้การท่องเที่ยวมีปัญหา
เพราะฉะนั้นถ้าสมมติวันนี้
เพราะฉะนั้นกันให้ดี
เราดู
อืม
ฝีดาษลิงไม่ใช่น้อยนะฮะ
ใช่
เนาะ
วันนี้ฝีดาษลิงไม่ได้น้อยนะฮะ
อืม
อืมยอดมันขึ้นเรื่อยๆเนาะ
ยอดมันขึ้นแล้วก็ที่สำคัญคือตายด้วยถ้าคุณส่วนใหญ่คนที่ตายเนี่ยคือมี
อืม
เอช ไอ วี อยู่แล้ว
เออ
โอ้
วันนี้ก็น่าติดตามกัน
อืม
ค่ะ
หรือการละโรค
ครับ
อืม
วัณโรคก็มี
อืม
ค่ะ
การกลับมาพูดกันอีกครั้งนึงแล้ว
อืม
อืม
ค่ะ
ค่ะ
อืม
ที่คุณเห็นว่ามันจะมีโรคติดต่อ
โรคเก่าโรคโบราณมันจะกลับมาเนี่ยแหละค่ะ มันก็จะมาในช่วง ช่วงเนี้ยจนถึงเดือนมีนาปีหน้า เพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือต้องป้องกันทุกวิถีทาง
อืม
ใช่
อืม
เรื่องของการแพทย์ก็จะ จะ จะจำเป็นสำหรับชีวิตเรามาก
จำเป็น
อืม
ๆจำเป็นมาก
มีอะไรจะเตือนอีกจนถึงสิ้นปีนี้
ค่ะ
เอ่อ ห้ามออกจากงาน
ห้ามลาออกจากงานอย่างเงี้ยเหรอหมายถึงว่าคนที่อยากจะ
ใช่ค่ะรักษางานของตัวเองให้ดีที่สุด อย่าคิดว่าจะรีบปลดเกษียณ
อา อืม
ขอให้รักษางานเอาไว้ให้ดีที่สุด
อย่าเสี่ยง
ใช่อย่าเพิ่งเสี่ยง
มนุษย์จะไปขายอาหารเหนือไม่ใช่เหรอลูก
ทำไมล่ะครับคุณแม่
จะขอออก
ว้าย
ใช่ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะมีเรื่องของการที่มีคนจากต่างประเทศเข้ามาทดแทน เยอะกว่าเดิม แล้วเราก็จะตกงานกัน
อืม
ใช่ค่ะ
อืม
นั่นแหละ
เนาะ
เนาะ
มีอะไรจะพูดอีกไหมฮะ
เอ่อ
ที่จะเกิดขึ้นภายในเดือนตุลาคม
เอ่อ ตุลานี้ก็รออีกที่หนึ่งค่ะ มีปะทุมีไฟมาอีกรอบหนึ่งก็ระวัง แต่คิดว่าเป็นปริมณฑลนะคะ ไม่น่าจะเป็นกรุงเทพ ไม่น่าจะกลางกรุงเทพแล้วแหละ
อา
จ้ะ
อืม
ในในในกรุงเทพน่าจะหมดแล้วเนาะ
น่าจะหมดแล้วค่ะ แต่ว่าปริมณฑลมันยังไม่ ไม่ ไม่ครบตามจำนวนแหละ
ค่ะ
อืม
ใช่ค่ะ
อืม ๆ
เอาละนั่นคือสิ่งที่คุณจะเตือน
ครับ ครับ
ได้ค่ะ
นะที่คุณบอกอ่ะทั้งหมดอาจจะแบบหมอปลายปลายกระซิบหรือท่านยมอะไรบอกคุณวันนี้เขาบอกมาแค่นี้แหละ
อืม อืม
อืม
อืม